ดังคักใช่ไหมช่วงนี้เนี่ย
ที่หนังด้วยยาหมอขอเพิ่นมาเห็นบ่พุ่น
โอ้เป็นลม
แม่เป็นหยัง
วิน
วิน
แม่เป็นวินสวัสดีจ้า
สวัสดีครับแม่ครับ
ไปเต้นก็เต้นน้ำหมู่บ่ได้อยู่หมู่บ้านเสียดายคือหยังนี่
ไปเต้นหน้าฮ้านจนเป็นลมหมด
ข้าตะวิน
ข้าจะวิน
เด้นี่ ไปเฮ็ดอีหยังไปทำบุญมาบ่แม่
ไอ้อัน ถ้าบุญมาน้ำเพิ่นน้องหันเพิ่นกำลังสิอั่น
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
รอพาใหญ่
อืม
เพิ่นกำลังสิเตรียมท่าสิรอแล้ว ที่แรกถามเพิ่นว่าสิรอ3
เราบุญใหญ่
โมงแลงฟาดกระทั่งนี่4 โมงเช้าว่าซั่น
อืม
ว่าสิบ่พาซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปติ
ประสบภาพดิบเปล่าว่า
พาผิดติพ่อ
ถ้าผิด120
120
แม่เลยสิเป็นลม
เอา100ออกแค่20
ความดัน 150ยังไง
<laughs> เจ้พ่อว่า
แต่ว่าความดัน 150บ่กล้าวัดน้ำมูแรงหมอตวงว่า100
ไปทำบุญมาพี่น้อง
500เลยบ่กล้าเลยยัง
อืมพักผ่อนในเรื่องแม่
มันเคยขึ้น500ไหม
เออ
ว่าข่อยสิบ่กล้าไหมข่อยย้าน
ครับ
ข่อยย้านอยู่เด้
ไปแน่บ่
ดีขึ้นยังแม่
วางเลย
ไม่เห็นดมยาดมอ่ะนะ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วบ่
เออดมยาอยู่เนาะ
เอ้ยดมยาไหนดมดมดมให้ดูหน่อยด้วยแม่
โอ้เป็นลมไหมท่า
มันพูดว่ายาดมสองอันขอน้ำหมอมา
โอ้
ย่างหลายวิ่งขาตาดีๆๆเนาะ
มันสิบ่แตกสามตัวอีกบ่แม่คือสิเป็นลมไหมท่าถึงงวดนี้
บ่แตกจังได๋มันว่าสิมันสิแตกอยู่สามตัวมันว่าเขาแน่นอนอยู่แล้วมาบอกว่าเมื่อคืนว่านเมื่อคืนเราก็มาอยู่เด้อ
ไผ
โอ้มาอีกแล้ว
ว่าเมื่อคืนมาบอกแล้ว
แม่นเมื่อคืนเราก็ว่าเขาแน่นอนสามตัวแตกแท้ๆแล้วว่า
ฝันน่ะนะ
นั่นยินข่าวว่าลูกเราสิมาแล้วก็
เราฝันว่าจังไดบัด
โอ้ย อันอิหยังเนาะคืนนี่เนาะปันวางได้เนาะคืนนี่ เรื่องเมียก่อนครับ
อืม
คุณ
นี่ยังของ
ยัง 336เหมือนเดิม
แม่นพระเจ้าสู้เจ้าฟังอยู่เขาเป็นหยังของเขาก็เรื่อง
เมื่อคืนฝันอยู่ใช่ไหมครับแม่
ฝันอยู่
ฝันว่า
ก็คือมาเหมือนเดิม
ฝันยังพะไงนี่
อืม
มันว่าเรามากอดข้อกันมาคือเก่า
ท่านบอกอย่างนี้เลยเหรอครับแม่
สามตัว
กอดคอกันมา
แม่นกอดข้อกันมาคือเก่ามันบ่หนีดอกเราว่า เราก็ถือคือกันเนาะ
อืม
เราว่าเราก็ถือคือกันเราว่าเราซื้อได้คือกัน
อืม อืม
เราว่าเราได้คือกัน
ผีพ่อใหญ่เนี่ยถือเลข
แม่นเราว่าเราสิเรียนอีกเราได้แล้ว
ในความฝันเพิ่นซื้อตัวใดแหน่เลยจ้ะ
เราซื้อ36
ก็คือ36
แม่นเราซื้อ36ดีเราก็ซื้อ36
ตัวเก้านี่ล่ะ
บ่หนีไปไสแม่นบ่ตัวนี้
อืม
บ่หนี
แต่ว่ามีตัวอื่นแม่นบ่
บ่มี ตัวอื่นก็บ่มี
แบบนี้
มีแต่ตัวเก่า
อืม
คันจะได้ตัวคันรอเบิ่งว่าวันที่15นี่ล่ะเท่านั้นล่ะว่ามันสิมาตรงกันกับตัวนี้บ่
ครับ
คันมันมาตรงกันกับเลขของตนก็คือว่าโอเคเลยนะ
อืม ครับผม
คุ้มไปเลย
อืม
ให้มันมาตรงกัน
โอ
เพิ่นก็สิถือคือกัน
้
แม่น
ครับ
อันนี้คือฝันเนาะ
ไปที่หันวัดเทพพิทักษ์พระเจ้าก็ถามโคกโคกอยู่ผู้ใดก็ถามโคกโคก เอาคือแม่ไก่แท้เลยวะ
อืม
อ่า
เออปั้นกุกี้เขาเจ้าทักอ่ะ
ครับ
แม่นแม่ไก่บ่นี่แม่นจังเนาะแม่ไก่คนเดียวมาเนาะ
แม่กายคนเดิม
แม่กายเพิ่นเดิมติ
อืม
<laughs> อ
แล้วไอ้วันที่ 10นี่มื้ออื่นนี่แม่ก็นัดคือเก่าแม่นบ่
ืม
นั่นคือเก่าพญาเราสิปล่อยออกมื้ออื่น
บ่เปลี่ยนแปลง
ฮะ
เมื่อเรามาแรกเราสิคำนวณไว้ซะก่อน
อ๋อของพ่อโสนบ่
แม่นของพ่อโสสิปล่อยให้มื้ออื่น
เป็นชุดวงกลม
แม่น เพิ่นสิวงกลมให้
แม่อัน ขันน้ำมนต์หลานนี่เพิ่นส่งมาไปกะ
ไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกแล้วว่าส่งวันที่ยังวันที่15ยามมื้อแลง
15ตอนเย็น
สิส่งมาก่อนมื้อเลยออกมื้อหนึ่ง
อืมขันน้ำมนต์ใช่ไหมครับแม่
แม่น เขาโทรมาบอกแล้ว
บ่เคยหลุดเลยเนาะ
บอก FC เนี่ยว่าบ่ต้องมาโทรมาถามดอกตอนนี้วันที่ 15พูนว่าสิเด้อ
เออ วันที่ 15
วันที่15
รอวันที่15มื้อเดียวเท่านั้นคือจบคือโค้งสุดท้าย
มันโทรมาก็สิบอกวันที่ 15 คือเก่า
ตอนนี้
โค้งสุดท้ายคือวันที่ 15
คือมีตัวเดียวเนาะ
ก็มีตัวเดียวก็มี
แม่น
3663
36 นะเลข 3ตัวกับ 336คือเก่าล่ะแล้วถ้าผู้ใดสิซื้อก็ซื้อลงนะครับเด้อเลขมันมีเกียนได้ไปได้คือกันทุกแนว
มีตัวเดียวเรียกว่าเปลี่ยน
336กลับหัวก็
ครับ
เราก็ว่าบ่เขียนตัวเจ้าของเราก็ว่าเรียกบ่ได้เขียน
339
อืมก็คือวันนี้แจ้งข่าวคือว่าวันพรุ่งนี้พ่อโสจะปล่อยชุดวงกลม
ใช่
ส่วนเลขขันน้ำมนต์คือวันที่15นะแม่เนาะคือวันนี้แม่แจ้งข่าว
แม่น วันที่15 คือโค้งสุดท้าย
สิปล่อยออกซ้ายเพิ่นซื้อทันเนี่ย
โค้งสุดท้าย
อืม
อืมแม่นอยู่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
กะสันเพิ่นก็จ้อได้กันแล่นหา
อืม
อืม
บ่ทันย้านเบิดก่อนเนาะแม่เนาะ
อืม
กะว่าเพิ่นกะว่าเขาจะล็อกให้คุบไปก่อนเลยครับ
กูไปก่อน
อืมคืออุปกรณ์โลดเจ้
พ่อ
อันตันมันสิบ่ได้
ก็คือว่ายัง confirm คือตัวเดิม 336เหมือนเดิมเนาะคุณแม่เนาะ
แม่น แม่น
อันนี้ก็คือ เลขจาก ยายไก่หรือแม่ยายไก่นะครับเด้อ
จนเป็นลมเนาะ
ยินนึงว่าคนย่างไปทางไหนก็ต่ำ
ทำบุญมาวิน
มื้อนี้
แต่คนถามย่างไปก็ต่ำ
คนดัง
พ่อโสพาไปทำบุญ
เอาไปมาย่างเบิ่งหน้าเอาแม่นเจ้าบ่นี่พะนะย่าน
เพราะ
เออ
ก็ได้ว่าซั่น
ว่าจะไม่ยายไก่
เอ้
แม่นนั่นน่ะยายกายคนเดิมนั่นล่ะ
พ่อยายโสก็สิลงคือกันมื้อนี้
เอามาแต่
เขา
อืม
ไสเด็กพะนะ
ถามหลายติพ่อ
ถามหลายแต่
เออ
เอามาแต่ไส
ว่าย่างจนวิ่นมื้อนี้
เอ
ครับ
พระเจ้าถามน่ะ
อย่างจนวินว่าซั่น
เอามาแต่ไสเอามาจากหม่องใด
อืม เออ
เออ
ทราบพี่บ้าบ่ได้ดอกค่ะซั่นน่ะพี่บ้ามันเป็นบ้านอนถึงได้ว่าเขาเจ้าได้หัวขวัญ
เออ เจ้าได้หัวควันจำ
อืม
แสดงว่าย่างไปวัดในวัดนี่ก็เจ้าถามเบิดโคกได้ตัวนี้
เจ้าหัวขวัญอยู่หั่นอยู่วัดน่ะ แม่น
อ้าโธ่
อันจุ้งว่าเจ้านั่งเอามาแต่ไสล่ะล่ะเรียกตัวนี้โอ้เรียกพี่บ้าดอกแม่ตาพี่บ้าไว้ดอกมันนอนเป็นบ้าไหลเป็นว่าฝันไปสลัดซั่น
คนดัง
บ่แล้วมาจากทางอื่นตัวบ่ซั่นน่ะ
อืม
มันจะได้ฝันเรานั่นน่ะ
ฝันล้วนๆนะแม่เนาะ
ฝันจังไดมาฝันกระดอกกระเดียแต่งวดก้อนกับเขาสามตัวตรงงวดนี้งวดฟังหันนะซั่นงวด37อัน377นั่นล่ะเข้าตัวตรง ไปนอนเฮ็ดจังไดก็อีฝันคักฝันแน่แท้ว่าซั่น
เขาต้องตรงคักเด้เนาะ อืม
พระเจ้าว่าผู้เฒ่าผู้เจ้าถามอยู่หั่น ยายนึงมาขอเบอร์โทรแน่ว่าซั่นโอ้ยเบอร์โทรข่อยบ่ได้ดอกยายข่อยบ่รู้จักเบอร์เจ้าของซั่น บอกเขาเจ้าไปบ่รู้จักอีหลี
บอกก็บอกตัวเก่าคือ336 339
แม่นตัวเก่า
แต่ไอ้ที่ว่า ผีพ่อใหญ่มาแล้วบอกว่าพ่อใหญ่ถูกเลขกันนะ
แม่นเราก็ว่าเราถือ เราถือถือ36ว่าซั่นแล้วว่าเราได้50
ถึกตัวไหนแม่
บาท
ผีน่ะมาบอกว่าถือ 36
แม่นเราถือ 36แม่น
ถูก 36 ได้50 บาท
แม่นได้50 บาท
เอา
อ๋อ
ละ50อ่ะ
สิมาบ่50หรือจั่งใด
จักแล้ว ได้ 50 บาทเพื่อเฒ่าว่าซั่น
อืม โอ
มามื้อใดล่ะแม่
้
มาบอกแม่ว่าเราได้50 บาทได้เงินเลขน่ะซื้อเงินเลขซื้อเลข50 บาท
อื
อืมซื้อ36
นั่นล่ะ
ม
50 บาท
แม่นเราบอกเมื่อคืนว่านเนี่ย
โอ
อ๋อเมื่อคืน้โอ
แม่น้
เอาตัวนี้ยังไม่ได้เลยดิ
เมื่อคืนเราก็มาย้ำให้ตัวเก่านั่นล่ะ
อืม
อืม
36ตัวเก่าแล้วว่ามันบ่หนีดอก
ตัวใด 36 ตัวเก่าแล้วว่ะ
ครับ แต่ว่าได้ 50 บาท
แล้วว่าเขาแน่นอนแม่น
อืม
ถูก36 50 บาท
แม่น
อืม
แล้วเราถือ36 50 บาท
ครับต้องตามเรื่อยๆนะ FC นะเพราะว่ามันจะพลาดช็อตเนาะ
แม่น
เพราะว่าเพิ่นแต่ว่ายืนพื้นนี่ก็คือ36กับฝันที่แรกฝันว่าไปเรือนผู้ใหญ่บ้านเนาะ
เป็นความฝัน
แม่น
บ้านเลขที่เพิ่นเท่าใดก็แม่มื้อนั้น
ก็เหมือน
บ้านที่อันนี้พยาบาล19บ่
19
19กับ20
ก็ 20อืม
19กับ20บ่
หลังหนึ่ง19หลังหนึ่ง20
ค่ะอันนี้คือรวบรวมความฝันแต่ว่าสิฟันธง
นั่น ที่ฟันช่วงหันคือมือสุดท้ายคือวันที่15กับ14 10กับวันที่
คือรอขันน้ำมนต์แม่นบ่จ้ะ อืม ค่ะ
แล้วกับ
10มือสุดท้ายคือวันที่15มือโค้งสุดท้าย
แต่ ไปวัดมื้อนี้เขาเจ้าก็โศกัน
อืม
โศกันเรื่อง ได้มากมันตรงกันเป๊ะเลย
อืม
มันตรงกันทั้งสองทั้งบนทั้งสอง
เอาพ่อนั่งด้วยกันได้ไหมครับพ่อ
นั่งนำกันจั่งสิได้ฟังนำอืม
เออพ่อเล่าให้ฟังหนะครับ
เข้าไปวัดมื้อนี้เนาะ
เออ
อืม
เอา
พอไปรับวัดหัวกะมามื้อนี้ไปทำบุญหัวกะมาเนาะเพิ่นรอพระประธานเนาะ
อืม อืม
ครับ
อืม
พอไปได้ยินเพิ่นเว้าว่าอันถามพอลองถามลอตเตอรี่ลองเบิ่งว่า
อืม
เลขตัวใดมาดังเพิ่นว่า
อืม อืม
เลขอัน
ไปว่า
36แล้วก็ พระครู วัดนั่น พระครูวัดที่เพิ่นไปนั่น
อืม
อายุ93
นั่น
ครับ
คือบ่หนีตัวนี้ล่ะแม่
ไอ้ห้องมาว่า
ครับ
อืม
ถ้าตัวเราว่าผู้ละป่วยผู้ละเฒ่าแล้วยังว่ามาเลย
แล้วก็พระ อาจารย์
ผู้เขาบอก
ผู้ติดไอ้ผู้อันนั้น
ว่าเอามา
อืม
ไอ้วัดอันนั่นล่ะวัดที่ไปมามื้อนี้อายุเพิ่นก็ยังหนุ่มๆอยู่ดิอายุเพิ่นหัวก็36ปี
โอ
เพิ่นเป็น้เจ้าอาวาสวัด
แม่น
เอาง่ายๆว่ามันเข้าล็อก
หมอที่ไปมาวันนี้
แม่นครับ
ของพ่อโสแม่กายเลย 3639
แม่นครับได้ยินเพิ่นเว้าจังซั่นเพิ่นได้ยินเพิ่นตอบเว้าจังซั่น
อันนี้ก็เจ้าบอกกันแต่ข่อยบ่ได้ยินได้ยินแต่พ่อใหญ่โส
แต่ก็ใครอยู่ดอก
ข้าทหารยังกินอยู่เลยบ่ได้ยิน
อันพอโสไปก็ไปพ้อไอ้เสี่ยงโศกก็ได้มาอยู่
อืม
ก็ได้เสี่ยงโศกมาอยู่ไปวัดนะไปหาก็พอดีไปบังเอิญ
อืม
ได้936มา
โอ๊ย
ลอตเตอรี่
936
แม่น
ได้ลอตเตอรี่มาแล้วเนาะค่ะ
ลอตเตอรี่มา2ใบ 936
ยังดีได้ยังเหลือเนาะ
แม่น 2ใบหรือ3ใบ
แต่ว่าพระ อาจารย์เพิ่
อืม
พอโตกันลงโอยู่
นก็อายุ 36ปี
เออ3ใบ3ใบครับ
อืม
ไปทางไหนเนาะเจ้าสาวกับเจ้าบ่าว
ไป
ไปทางไหนคะ
ครับ
อืม
เออสิไปอยู่สิไปอยู่
บ่ฝันบ่
จ้าแล้ว
เออเลข6ก็คือกลับหัวก็คือเป็นเลข 9ซั่น
เราว่าได้เฒ่าเลย
อืม
พระอาจารย์กับน้องๆอยู่วัดที่ไปมาน่ะก็เจ้าหาซื้อเลขตัวนี้เต็มเลย
ตัวไหนแม่
36นี่ล่ะ
มันเต็มบ่
ก็
663
ปีนหัวตัว 39
เจ้าหาเต็มอยู่ว่าเฒ่า
แต่ว่ากันก็ว่าก็แต่สิ ก็คิดว่าสิมีโชคอยู่จั่งได้ไปพ้อเลข936ได้
936
แม่น
กอดข้อกันมากคือเรา
ได้มา 3ใบ
อืม อ
รับรองว่าบ่เปลี่ยนื
อืม
ม
หาทั่ววัดนี่ตัวนี้เลยใช่ไหมครับนี่
แม่น
ได้3ใบ
โอ้
หาอ้อมวัดได้ติพ่อตัวนี้
เดี๋ยวคนบ่เอามีอยู่ส่ำนั้นล่ะ
อ
นอกนั้นมีแต่
อืม
ืม
63
ยายทางปั่นกะจี้แยกหน้าขึ้นเอ้าแม่แม่กายบ่พะนะ
อืม
เออ
แม่นถึงดอกว่า ปฏิแยกหน้าขึ้นว่าสิถามเรื่องเรียบไปทางใดอีกล่ะซั่นย่างนี่ล่ะเนาะ
ถ้าผมยังยืนอยู่มุมใดเขาเจ้าก็ย่างมา
เพิ่นบ่อยากเห็นเนาะ
ถามแต่เลข
ก็คือ 36ตัวเดิม
<laughs> แต่สิว่า
แม่น
ฟันธงตัวเก่าพ่อยกให้เรา
อื ม
นี่ล่ะฟันธงตัวนี้ล่ะ 36
ฟันธงตัวเก่าอ่ะยกขึ้นสูงๆพ่อบ่
ยกขึ้นสูง
นี่ล่ะ
เห็นหมู่
แต่ละเลขของแม่ไก่ก็มีตัวนี้ล่ะ
ยกขึ้นหน่อยพ่อมองไม่เห็นโอ้
มีตัวนี้กับตัวนี้ตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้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 แหละ
ร้อยบางวันที่15เขามันมาตัวเดียวกันก็คือฟันธงเลย
19 20 นี่คือตัวร่อง
ก็คือคุณพ่อมาบอกว่าพ่อถูกเลข36
แม่น
50 บาท
แม่น
ก็เลยมีที่มาคือ50ด้วยนะครับกันพลาดนะพ่อเนาะ
แม่น
เพิ่นถือจักบาทก่อน
50
ซื้อเลข36
แม่นถือ36 50 บาทไปใส่
อันนี้ฝันเนาะ
อืม
มาบอกเมื่อคืนว่าถือ 36 ออกหาไม่ไหนเลยเพราะฉันหอดมือออกนะก็เลยเถียงกับเรา
อืม อืม
ครับ
อืม
เจ้าอย่ามาเถียงเด้อเถียงต้นมาท่านหอดมือออกเนาะซั่นเนาะ
อืม
อืม
เจ้าเชื่อว่าเจ้าถือเลขจังไดซั่นเนาะ
บ่คันมือเลขออกได้เถียง
แม่น ว่าให้เราอยู่
เถียงผี
เจ้าคือเจ้าสิมาหาว่าเลขออกมื้อนี้แท้ว่าซั่นเถียง
เออ
อืม
กัน
เถียงกับผี
เถียงกับผี
แม่ก็ไปทำบุญให้เพิ่นมา
จะเป็นคนไปเถียงกับแม่ดีๆเด้อ
โอ้36
แม่น
แกว่าแกถูก36
แม่น
ถูกเท่าไหร่แม่
ถึง50 บาท
50 บาท นี่เธอเป็นปริศนาด้วยเนาะ อืมก็เป็นแนวทางเนาะแม่เนาะ
36 50 บาท
แล้วมื้ออื่นก็สิลองไอ้บวกลบคูณหาร
แม่น แล้วดีใจจ้ะ
แล้วดีใจติ
เลขเบิ่งกันมัน
แม่นคันเราถือเราดีใจรถพ่อใหญ่
สิ กับเลขมี
อืม
งวด
กายมัน
อืม
วันหนึงก็ว่าเราถือเด้เนาะ
สิเข้า
แม่นฮอดบ่หันก็ว่าเราถือ
ตัวใดแหน่
เออ
ก็ได้มึนตาบ่ขึ้นเนี่ยอยากนอน
โอ
อยากนอนบ่พ่อ้
จ้ะเอา
ง่วงนอน
โอ
อันสิรบกวน้พ่อแล้วว่า
ฮอดบ่หันเราก็ว่าเราถือวันนี้เราก็ว่าเรา
แม่ยกให้
เอา
ถือ
จักบาทแน่บัดนี้
ยกให้ดูได้แม่
วันนี้เราก็ว่าเราถืออีกเด้
อืม
อืม
เออถือก็ถือรถก็เลยพอจะได้ซื้อกินเลยว่าเราจังซี่
อืม ในความฝัน
แม่น ก็เลยหูเมียทำเพื่อนปวดแอวแห้งว่าได้เต้นน้ำเขากับปวดแอวยังว่า
ครับ
ว่าบ่ได้ฟ้อนในลำน้ำเขาแจ๊บมีที่ดนตรีสิ่งใจก็ยังเต้นบ่ได้เจ็บขาปวดแอว
อืม ก็เป็นแนวทางนะแม่เนาะเป็นความฝันนะครับ
อ่า โค้งสุดท้ายคือวันที่15
วันที่15
ประมาณซ้ำนี่ล่ะ
พิมพ์ว่ารอไว้เด้อค่ะ
ซ้ำนี่ล่ะคือว่า
เช้ากว่านี้
เช้าก็นี่
ครับผม
เพราะเขาส่งมากัน
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ